สวัสดีแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยาม พบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ จิ้งจอกเฮอีแวน comeback ดวลผีแดง จอห์นนี่อีแวนอยู่ในระหว่างฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเลสเตอร์ซิตี้และจะถูกส่งลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนเมษายน เลสเตอร์ซิตี้ไม่มีรองกัปตันทีมรายนี้ในช่วงแรกของฤดูกาลด้วยอาการบาดเจ็บที่เท้า และหลังจากนั้นก็มีอาการป่วยทำให้เขาไม่มีรายชื่อลงสนามใน7เกมพรีเมียร์ลีกของทีมจนถึงตอนนี้ อีแวนได้มีชื่อติดทีมชาติไอร์แลนด์เหนือในช่วงพักเบรกทีมชาติแต่ไม่ได้ลงเล่น โดยเอียนบาราคับผู้จัดการทีมชาติไอร์แลนด์เหนือกล่าวว่าเขามีโอกาสที่จะฟิตกลับมาในเกมที่จะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันเสาร์นี้ ตำแหน่งอีแวนในรายชื่อตัวจริงที่จะพบกับสโมสรเก่าของเขาในตอนนี้ดูมีความหวังมากขึ้นหลังจากที่ได้เห็นภาพการฝึกซ้อมของเขาในสนามที่ซิเกรฟกับเพื่อนร่วมทีม นักเตะวัย 33 ปีไม่ได้ลงเล่นเลยตั้งแต่แมตช์ที่ลงสนาม 90 นาทีกับมิลวอลในศึกคาราบาวครับด้วยการบาดเจ็บที่เท้าทำให้เขาไม่สามารถลงเล่นในเกมต่อไปที่เสมอกับเบิร์นลี่ 2-2 ได้ จากนั้นเขาก็มีอาการป่วยทำให้เขาพลาดการลงสนามในเกมกับลีเกียวอร์ซอและคริสตัลพาเลซก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติ หากอีแวนได้ลงสนามเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงในเกมสุดสัปดาห์มันจะเป็นการเริ่มต้นพรีเมียร์ลีกครั้งแรกของเขาตั้งแต่เดือนเมษายนจากอาการบาดเจ็บที่เท้าครั้งแรกเริ่มเจ็บปวดจนเกินกว่าจะลงเล่นได้ 11 นัดในพรีเมียร์ลีกที่อีแวนพลาดลงสนามในฤดูกาลนี้และฤดูกาลที่แล้วเลสเตอร์ซิตี้เสียไปถึง 23 ประตู พวกเขาไม่สามารถเก็บคลีนชีตนับตั้งแต่นัดแรกของฤดูกาลนี้โดยการจับคู่ของชักราซูยุนชูและยานิกเวสการ์ดดูเหมือนจะเปราะบางเกินไปจะถูกคู่แข่งเล่นงานมาตลอด การกลับมาของผู้นำในแนวรับน่าจะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทีมโดยเฉพาะเบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมซึ่งยอมรับว่าความมั่นใจในแนวรับของเขานั้นลดลงก่อนจะพักเบรกทีมชาติ จากการฝึกซ้อมกองหลังของทีมจากชุดอะคาเดมี่อย่างลูอิสบันที่ย้ายมาจากแอสตันวิลล่าในช่วงซัมเมอร์และฮาวิกอตมาร์คฟอร์ดก็ได้มีภาพในการฝึกซ้อมเช่นกันในขณะที่นักเตะที่ติดทีมชาติของสโมสรหลายคนได้กลับมาฝึกซ้อมสโมสรแล้วทั้งยูริติมันทิโมธีกัสตานและเคริชิอีแฮนาโช นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการอัปเดตความพร้อมของเจนนี่อีแวนประกันหลังตัวเก่งของทีมซึ่งล่าสุดเจ้าตัวได้ฟิตพร้อมเต็มที่และคาดว่าจะได้ลงสนามเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงในเกมที่จะพบกับทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันพรุ่งนี้ วาร์ดี้วัดคมโรนัลโดบิ๊กแมตช์เสาร์นี้ การปะทะกันในวันเสาร์นี้จะเห็นนักเตะทั้งสองคนประจันหน้ากันเป็นครั้งแรก เลสเตอร์ซิตี้จะต้อนรับทีมของโอเลกุนนาโซชาที่ King Power Stadium ในวันเสาร์และพวกเขาต้องการที่จะเอาชนะทีมปีศาจแดงเป็นนัดที่ 3 ติดต่อกันในทุกรายการ ลูกทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์บุกไปเอาชนะทีมผีแดง 2-1 ในการพบกันครั้งสุดท้ายของทั้งสองทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้วต้องขอบคุณประตูจากลุคโทมัสและชักราซูยุนชูที่พาทีมเก็บ 3 แต้มได้ในวันนั้น ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบปัญหานักเตะบาดเจ็บก่อนเกม โดย2เซนเตอร์แบ็กตัวจริงทั้งราฟาเอลวารานและแฮร์รี่แม็กควายคาดว่าจะไม่ถูกส่งลงสนามเนื่องจากอาการบาดเจ็บ ข่าวดังกล่าวอาจเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับเจมี่วาร์ดี้ซึ่งปัจจุบันอยู่ในอันดับผู้นำของตารางดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกร่วมกับโมซาร่าของลิเวอร์พูลซึ่งทำประตูได้ 6 ประตูในการแข่งขันพรีเมียร์ลีก 7 เกมแรก นั่นทำให้มาร์ค ลอเรนสันของ BBC บอกว่าวาร์ดี้จะเป็นนักเตะคนสำคัญในเกมนี้ นักเตะอีกคนที่อาจถูกมองว่าเป็นกุญแจสำคัญในการชี้ขาดในเกมคือคริสเตียโน โรนัลโดนักเตะทีมชาติโปรตุเกสซึ่งไม่มีชื่อเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงในเกมที่เสมอกับเอเวอร์ตันของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่จะกลับมามีชื่อเป็นตัวจริงได้อีกครั้งที่ King Power Stadium ในเกมสุดสัปดาห์นี้ นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการปะทะกันของสองศูนย์หน้าคนสำคัญของทีมทั้งเจมี่วาร์ดี้และคริสเตียโน โรนัลโดที่จะวัดคมกันในเกมพรีเมียร์ลีกที่ทั้งสองทีมจะพบกันในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิป สรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ สวัสดีครับ
널 잊어버리라고. 넌 절대 좋은 남.